ไปลองขับกันคันนี้ครับ Ford Everest Sport นะ คันนี้คือคันที่เพิ่มมานะครับจาก 1599 เป็น 158 นะครับ 1,580,000 บาทเนี่ยคุณก็จะได้เรื่องของชุดแต่งที่เป็นสีดำเข้ามารอบคันนะล้อสีดำ 20 นิ้วนะครับมือเปิดประตูสีดำเพิ่มเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับด้านท้ายแบบนี้สวยๆเลยกล้องรอบคันก็มีเซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้าเชื่อมต่อแอป Ford Connect ได้หัวเกียร์ครับ shifter อยู่ตรงนี้นะไม่มี paddle shift นะครับกดเรื่องมุมมองได้นะมองไปด้านหลังฝั่ง blind spot แบบนี้ก็ได้ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรเนี่ยคือช่วงล่างพวงมาลัยอ่ะมันมีความนุ่มนวลขึ้นในระดับที่โอ้ดีเลยนะต้องใช้คำว่าดีเลยนะครับพอเร็วๆแบบนี้ก็จะมีอาการโยนตัวบ้างตามสไตล์รถ Body on Frame ใช้การควบคุมที่พวงมาลัยเลยนะครับเตือนแล้วเนี่ยเป็นโค้งอ่ะเมื่อกี้เคนปล่อยมือจะเห็นว่าเขาเอารถเข้าโค้งได้เลยนะครับ100ครับตรงนี้ก็จะโยนโยนหน่อยนะแต่ไม่แย่เลยยังไงผมว่า Everest Sport 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยคือพอเพียงนะฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเคนที่ GEAR UP และวันนี้ครับจะพาทุกคนไปลองขับกันคันนี้ครับ Ford Everest Sport นะเราจะมีคลิปที่พาคันนี้ไปสุขุมวิท Challenge ด้วยหลังจากที่คุณผู้ชมหลายๆท่านบอกมาคอมเมนต์มาว่าอยากชมดีเซล PPV นะครับ SUV Body on Frame พวกนี้ขับในเมืองกันบ้างสุขุมวิท Challenge เป็นอย่างไรปกติเราทำแบบสันดาปเบนซินใช่ไหมทำไฮบริดทำ EV อยากดูดีเซลรถบ้านแบบนี้อ่ะอีกคลิปหนึ่งนะครับจะจัดให้ส่วนคลิปนี้ครับเดี๋ยวเคนจะพาไปลองขับนะดูในเรื่องของ performance การใช้งานนะครับสุขุมวิท Challenge เนี่ยเราเน้นการใช้งานในเมืองใช่ไหมเราเน้นเรื่องความคล่องตัวดูช่วงล่างในการขับขี่ในเมืองนะครับแต่ว่าคลิปที่เป็นลองขับเนี่ยเรามาดูสมรรถนะของเขาแบบ performance driving dynamic หน่อยว่าช่วงล่างพวงมาลัยในการขับขี่นะเผื่อคุณเป็นคนขับรถเร็วเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนต้องทำอะไรเพิ่มเสริมแต่งหรือเปล่าครับเดี๋ยวพามาชมนะรายละเอียดตัวรถรอบคันแบบไวๆกันสัก 3-4 นาทีแล้วเดี๋ยวพาไปลองขับกันครับไลค์ Subscribe แชร์ไปลุยกันเลย Everest Sport นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวจบให้หลายคนได้เลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคันนี้คือคันที่เพิ่มมานะครับจาก 1599 เป็น 158 นะครับ 1,580,000 บาทเนี่ยคุณได้เรื่องของ DAT Pack B เข้ามาครับพวกระบบ ADS ช่วยเหลือการขับขี่ Adaptive Cruise Control นะครับช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน RCTA RCTB กล้องรอบคันมีครบหมดเลยเดี๋ยวคลิปนี้พาไปลองกันด้วยว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาเป็นยังไงครับชุด Everest Sport เนาะกระจังดำ Everest ดำแบบนี้ถ้าอยากได้โลโก้ Ford มีชุดแต่งที่เป็น Adventure Pack นะก็ไปซื้อเพิ่มได้ครับ Everest Sport เนี่ยคุณก็จะได้เรื่องของชุดแต่งที่เป็นสีดำเข้ามารอบคันนะล้อสีดำ 20 นิ้วนะครับหูกระจกข้างสีดำแหลกหลังคาสีดำมือเปิดประตูสีดำเพิ่มเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับถ้าใส่นะพวกชุดแต่งแหลกหลังคา ARB กระจังหน้า Ford นะครับ ชุดที่เป็นชุด Adventure Pack ของเขาอ่ะมันก็จะเป็น1.6 ล้านนะจริงๆผมรู้สึกว่าตัวเริ่มต้น1.5 ล้าน22เนี่ยก็น่าจะได้เรื่องของระบบ safety แล้วนะมันจะทำให้เขาขายดียิ่งขึ้นไปอีกนะเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยมันมี Terra ที่ออปชั่นเยอะเหมือนกันแล้วก็ได้ขับสี่ด้วยเพียงแต่อาจจะมีจุดเด่นของ Everest Sport เนี่ยที่มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามันเลยมีความคล่องตัวในการขับขี่ใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวันอยู่เยอะมากนะครับมิติตัวถังของรถครับ 4,914 1,923 ครับ 1,842 ฐานล้อ 2,900 นะครับ 2.0 ลิตร 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะก็ถ้ารุ่นใหญ่เทอร์โบคู่ก็จะเป็นเกียร์ 10 ใช่ไหมส่วนคันนี้เป็นเกียร์ 6 นี่ rear cross นะครับ RCTA RCTB กล้องรอบคันมีหมดนะ นี่3แถว7ที่นั่งครับที่สำคัญเลยคือคันนี้คุณได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ด้านท้ายแบบนี้สวยๆเลย กล้องรอบคันก็มีเซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้าเชื่อมต่อแอป Ford Connect ได้ ช่วงล่างก็ double wishbone ด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นวัดลิงก์ก็ลิงก์นั่นแหละ นี่3แถว7ที่นั่งครับแต่เบาะแถว3ปรับมือ แถว2เลื่อนหน้าถอยหลังได้เอนได้นะ ฟึบไฟฟ้าแบบนี้ นี่ความสปอร์ตเนาะสีดำทั้งหมดเลย เบาะนั่งเป็นสีดำนะครับการตกแต่งภายในเป็นสีดำที่เท้าแขนมีมาให้เรียบร้อยแอร์หลังมีช่องจ่ายไฟ USB-C USB-A มีนะครับมี12โวลต์มาทั้งแถว1ทั้งแถว3เลยแต่ว่า ไม่มีช่องเสียบปลั๊กแล้วนะครับซันรูฟก็ไม่มีนะ คันนี้ครับระบบปรับอากาศของเขาเป็นแบบ2โซนมาให้แล้วก็เบาะเนี่ยปรับ8ทิศทางทั้งคู่หน้าเลยปรับไฟฟ้าพร้อม lumbar support 8ทิศทางนะครับหน้าจอคันนี้เนี่ยก็หน้าจอเรือนไมล์เนี่ย8นิ้วนะครับมันเพิ่มเป็นจอ12นิ้วแบบตัว Wildtrak ไม่ได้แล้วนะ เพิ่มได้แค่ตัวหน้าจอกลางที่เป็น12นิ้วแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ระบบปรับอากาศ Air Duo Zone แยกซ้ายขวามีกล้องรอบคันมาให้อ่ะดูกล้องรอบคันกันหน่อย หัวเกียร์ครับ shifter อยู่ตรงนี้นะไม่มี paddle shift นะครับตบขวาแล้วแบบตบขึ้นลงไม่ได้นะครับ idling stop อยู่ตรงนี้นะกล้องรอบคันกดดูได้จากตรงนี้ปึ๊บ ประมาณนี้ครับกล้องรอบคัน กดเรื่องมุมมองได้นะมองไปด้านหลังฝั่ง blind spot แบบนี้ก็ได้ ใช้ได้เลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับที่วางแก้วช่องเก็บของ ครบคันครบถ้วนผมถึงบอกว่าเป็นตัวจบให้หลายคนได้นะเพราะว่า 2.0 ลิตรเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ยเขียนว่าเหลือเฟือนะครับสำหรับการใช้งานโดยเฉพาะคนที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักออกเที่ยวต่างจังหวัดบ้างนะครับอยากได้เรื่องของออปชันการใช้งานที่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ความปลอดภัยครบถ้วนนะครับในขณะที่ไม่ได้ต้องการเครื่องที่ใหญ่มากเกินไปแล้วแบบว่าแรงเกินอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเทอร์โบเดี่ยวก็พอแล้วไม่ได้เป็นคนขับรถซิ่งขับรถเร็วอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปพิสูจน์กันครับผมว่า Everest Sport คันนี้ครับ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเนาะแล้วก็ระบบ safety ที่ให้มาของเขาทำงานเนียนมากน้อยแค่ไหนไปลุยกันครับ 0ถึง100 80ถึง120 และ quarter mile ใน Ford Everest Sport 2.0 ลิตรครับ เครื่องยนต์เป็นเทอร์โบเดี่ยว 2.0 ลิตรนะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ 6 สปีดนะครับ ก็เทอร์โบเดี่ยวเนาะ ถ้าอยากได้แรงกว่านี้ไปเทอร์โบคู่เกียร์ 10 สปีดในรุ่นที่แพงกว่านี้ได้เลย วันนี้ครับที่เราเอามาเป็นรุ่นที่มีแพ็กเกจ safety มาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ มา0ถึง100 Ford Everest Sport ครับ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ 3 2 1
60. 100. Quarter mile.
และตอนนี้ครับเรามาอยู่ด้านในของ Ford Everest Sport แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ลองสัมผัสมานะครับ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ก็ต้องยืนยันคำเดิมนะว่า ถ้าซื้อ Everest เนี่ย Sport ก็พอนะครับ หน้าตาหล่อเหลาแบบตัวท็อป แล้วก็เป็นสีน้ำเงินพิเศษที่มีเฉพาะในรุ่น Sport ด้วยนะ ออปชันการใช้งานในรถเนี่ยก็คือไม่ได้แบบแตกต่างน้อยไปกว่ารุ่นอื่นแบบ อย่างเห็นได้ชัดมากขนาดนั้นนะครับ แต่ราคาของเขา 1522 เนี่ย จะไม่ได้เรื่องของ Safety Package นะ คันนี้ 158 นะครับ 1,580,000 บาท เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเนี่ย คุ้มกว่านะ ได้กล้องรอบคัน ได้ Safety Package เพิ่มเข้ามา ถ้าจะซื้อตัวนี้ผมว่าก็จบนะครับ บวกอีก 20,000 บาท ได้ชุดแต่ง Adventure Package เนี่ย ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่ เพราะคุณได้แบบ Black ARB นะ วันนี้ เราไม่ได้ตัวที่แบบมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ก็เป็นตัว Standard บวก Dash Pack B นะครับ ก็คือมาพร้อม Safety Package ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองกันในเรื่องนั้นอีกทีหนึ่งครับ ในเรื่องการใช้งานการขับขี่ทั่วไปนะครับ Everest Sport คันนี้เนาะ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรเนี่ย ในการใช้งานทั่วไปผมว่าโอเคเพียงพอนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้ในเมืองนะครับ ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะจุดเด่นอย่างหนึ่งคือ feeling ของพวงมาลัยและช่วงล่างของ Everest Sport ที่เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นครอบครัวนะครับ คือช่วงล่างพวงมาลัยอ่ะมันมีความนุ่มนวลขึ้นนะครับ เป็นรถ SUV แบบ Body on Frame หรือที่บางคนอาจจะเรียกว่ารถ PPV เป็นกระบะดัดแปลงนะครับ เป็นรถยนต์นั่งตรวจการ 7 ที่นั่งที่ไซส์ใหญ่นะครับทำให้บางทีเนี่ยแน่นอนด้วยไซส์ขนาดนี้เวลาเราเลี้ยวเร็วๆนะครับหรือเปลี่ยนเลนแรงๆเนี่ยมันก็จะมีอาการโคลงของตัวถังบอดี้ด้านบนอยู่บ้างนะ แต่ของ Everest เนี่ยเคนว่าเก็บเรื่องพวกนี้มาได้ดี มีความนุ่มนวลในการใช้งานในระดับที่โอ้ ดีเลยนะ ต้องใช้คำว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ในการใช้งานทั่วไปในเมืองนี่ครับ อยากจะเปลี่ยนเลนไปซ้ายครับ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้แบบเบาถึงขนาดว่าเบาแบบหวิวเบาไวนะมีน้ำหนักในระดับหนึ่งนะครับแต่เขียนว่าในความเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเทียบกับ PPV รุ่นอื่นอ่ะอันนี้ถือว่าเบามากคล่องมือคล่องตัวในการใช้งานในเมืองเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยเมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น MU-X ตัวเก่าไม่ว่าจะเป็น MU-X นะครับหรือ Fortuner เนี่ยพวกนั้นพวงมาลัยหนักมากแต่ถ้าเป็น MU-X ที่เป็นรุ่นที่ได้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับพวกตัว Ultimate พวกตัว RS แบบเนี้ยโอ้โหอันนั้นน่ะ พวงมาลัยยิ่งเบากว่า Ford Everest Sport อีก ในเมืองเนี่ยพวงมาลัยต้องยอมรับว่า MU-X ที่เป็น Ultimate นะครับกับ RS เนี่ยพวงมาลัยคือเบามากคล่องตัวมากนะครับแต่ช่วงล่างของเขามันมีการโยนมันมีการโคลงอยู่เยอะมากนะครับในขณะที่ Everest เนี่ย setting ช่วงล่างพวงมาลัยอะไรเขาอะผมว่ามาลงตัวน้ำหนักกำลังดีช่วงล่างเนี่ยแน่นในระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีความนุ่มสบายในการโดยสารนะครับแต่ตัวสปอร์ตเนี่ยเครู้สึกว่า ใช้มาสักระยะนึงนะเบาะแอบแข็งๆเหมือนกันนะขับไกลๆเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเมื่อยได้นะครับในความแข็งของตัวเบาะในรุ่นสปอร์ตนะขวาทางนี้ครับไปครับฟุ๊บ เห็นไหมความคล่องตัวคือดีมากขวาอีกทีครับ โยกได้แบบเนียนๆเลยทุกคนดูสิ แล้วพวงมาลัยแบบเลี้ยวเร็วๆแบบเมื่อกี้ไม่มีเหวอเลยน้ำหนักพวงมาลัย setting มากำลังดีมากๆสำหรับผมนะแต่ถ้าคนที่ชอบพวงมาลัยเบาๆอาจจะรู้สึกว่าอาจจะหนืดสักนิดนึงนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยเมื่อสักครู่ความเร็ว 50-60 ที่เราเปลี่ยนเลนต่อเนื่อง2เลนน่ะเห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ย เอาเรื่องนะ แน่นนะครับแน่นแต่ว่าไม่แข็งไม่โยนซ้ายครับปึ๊บ นี่พอเร็วๆแบบนี้ก็จะมีอาการโยนตัวบ้างตามสไตล์รถ Body on Frame ขวาครับปึ๊บ ไวนะครับ การเปลี่ยนเลนเนี่ยไวๆแบบนี้ผมว่ายังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะซึ่ง setting แบบนี้ครับสำหรับ Everest Sport อะเห็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คนทั่วไปจะชอบเขาได้ง่ายการปรับมาใหม่ตั้งแต่ Next Gen เนี่ยครับไม่ว่าจะ Ranger ไม่ว่าจะ Everest อะทำให้หลายคนรัก Ford มากขึ้นรัก Everest รัก Ranger มากขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนะเขาจะเน้น performance พอสมควรเน้นความแน่นเน้นความกระชับนะครับพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันมีความนุ่มมากขึ้นพอนุ่มมากขึ้นแน่นอนมันก็มากับการโยนตัวที่มากขึ้นแต่ในการใช้งานปกติทั่วไปครับไม่มีใครมาเปลี่ยนเลนฟุบฟับฟุบฟับแบบที่เราทำให้ดูใช่ไหมนานๆทีอาจจะแบบเปลี่ยนเลนในกรณีฉุกเฉินเปลี่ยนเลนเร็วๆแบบนี้เนี่ยใช้งานปกติก็เปลี่ยนเลนกันแบบนี้ฉะนั้นช่วงล่างนุ่มๆแบบนี้นะครับเลยถูกใจใครหลายๆคนส่วนคนที่ขับโหดๆเขาก็จะต้องไปทำช่วงล่างกันใส่ Profender บางคนรัก Ford มากๆก็ไปใส่ Fox กันเลยก็ถือว่าจบนะครับแต่ในความเป็น Everest Sport 2.0 Turbo เดี่ยวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ย การใช้งานทั่วไปเนี่ยเคนถือว่าเหลือเฟือมากเลยนะตัวถังใหญ่นั่งสบายออปชั่นเยอะนะครับการเก็บเสียงก็ ไม่ได้แย่นะ ถ้าใน range ราคาเท่านี้นะครับประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านมีใครที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับเคนน่าจะเป็น Nissan Terra นะ Terra เนี่ยถือว่าเป็นรถในกลุ่ม SUV Body on Frame หรือว่า PPV ที่คุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ Terra เนี่ยเขาจะได้ฟังก์ชันขับ4ด้วยถ้าเป็นตัวท็อปของเขาก็ประมาณ1.5 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า Terra เขายังไม่ได้พวงมาลัยไฟฟ้ามันก็จะยังมีแบบความหนักในการใช้งานในเมืองอยู่จังหวะรถติดๆถอยเข้าซองอะไรแบบนี้มันสู้ Everest ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Everest เนี่ยหลายคนจะกังวลว่าระบบเทคโนโลยีเยอะหน้าจอล้ำสมัยที่สุดในกลุ่ม PPV ด้วยกันเนี่ยไม่มีใครทันสมัยเท่านี้แล้วช่วงแรกมามีปัญหาหน้าจอใช่ป่ะ แต่ว่าในความที่ Ford นะครับเขาเปลี่ยนนโยบายเรื่องเทคโนโลยีใหม่ กลายเป็นว่าตอนนี้ Ford อ่ะเขามี in-house ของเขาเองในกลุ่มเทคโนโลยีในกลุ่มซอฟต์แวร์ทำให้เนี่ยครับมันแก้ปัญหาไปได้เร็วมากไม่ว่าจะเป็นแบบ Sleep Mode นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอ่ะปัญหามันถูกแก้ได้ไวนะครับเพราะว่าพอเขามี in-house อ่ะมันไม่ต้องรอซัพพลายเออร์มาแก้ให้เหมือนแบบรถแบรนด์ญี่ปุ่นหรือว่าแบรนด์ค่ายอื่นๆนะครับที่มีปัญหาทีก็ต้องโอ้กว่าจะเดินเรื่องกว่าจะซัพพลายเออร์กว่าจะเดินเรื่องภายในกว่าจะแก้ไขให้ลูกค้ากว่าจะ OTA ต่างๆได้เนี่ยมันช้าในขณะที่ Ford อ่ะเขาพยายามแก้ได้เร็วที่สุดแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่ามันเร็วกว่าคนอื่นๆจริงๆนะครับอ่ะ ขับช้าๆแบบนี้นะครับมันจะมีคันนี้มันมีเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ใช่ไหม เนี่ยรถเคนอ่ะจับคันข้างหน้าอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องของ blind spot rear cross RCTA RCTB ครบเลยเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเขาเบรกเขาอะไรรถจับแจ้งเตือนบนนี้หมดเลยนะ ถ้ามี Head Up Display เนี่ยยิงขึ้นด้านบนกระจกเนี่ยโอ้โหเท่เลยนะครับเสียดายไม่มีเขาจะเอายังไงกัน2คันเนี้ย ตรงนี้ครับขออนุญาตเหยียบสักนิดนึงเร่งขึ้นไป เวลาขับนะครับถ้าเราเบี่ยงออกจากเลนเนี่ยมันจะมีการเตือนเนียนๆเบาๆที่พวงมาลัยด้วยนะอันนี้ใช้ได้นะครับโค้งไปที่ 40-50 แบบนี้ ก็ยังไหวอยู่นะครับเข้าใกล้รถคันหน้าปุ๊บก็จะมีเตือนเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีส้มเนาะแล้วก็สีแดงด้วยตามระยะที่อยู่กับ ตามระยะที่ห่างจากคันข้างหน้านะครับอันนี้แอบเบี่ยงออกขวานิดนึงสินี่เขาดึงกลับ นะครับควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนมีหมดนะเบี่ยงออกซ้ายนิดนึงครับ เขาดึงกลับแล้วดึงกลับได้เนียนมากๆด้วยใช้การควบคุมที่พวงมาลัยเลยนะครับเตือนแล้วเนี่ยเป็นโค้งอ่ะเมื่อกี้เคนปล่อยมือจะเห็นว่า เขาเอารถเข้าโค้งได้เลยนะครับด้วยความปลอดภัยแล้วก็เนียนมากๆแบบที่ คนนั่งโดยสารเราอ่ะไม่รู้เรื่องเลย นะขวาตรงนี้ไปครับฟึบมาลองดูนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบคร่าวๆก่อนนะ ซ้ายไปตรงนี้ เห็นไหมดึงกลับให้เลยนะครับแล้วก็ตัว Cruise Control เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยการใช้งานนะครับเคนกดลงไปโป๊ะ นี่ครับกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วสะกิดขึ้นมานะครับเคนเซตไว้ที่สักความเร็ว 60 แล้วกันนะครับระยะห่างจากคันข้างหน้าเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ระยะเคนปรับเป็นระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ Cruise Control มีทั้งที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ Cruise Control แบบปกติธรรมดาเนี่ยเลือกเปิดปิดได้ที่หน้าจอการควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนเลือกเปิดปิดได้ในหน้าจอเลยนี่คือ เขาเตือนไวนะครับเคนเลยต้องเอามือจับบ่อยๆเห็นไหม ล็อกให้อยู่ในเลนได้เนียนมากๆเลยนะครับในทางตรงแบบนี้แน่นอนใครที่ใช้ 2.0 Sport คันนี้นะครับในการเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยก็จะสามารถผ่อนคลายอิริยาบถได้เวลาเราแบบล็อกความเร็วออกไปแล้วล็อกไปที่ 110 120 อะไรแบบเนี้ย ตรงไปยาวๆปรับความเร็วตามคันข้างหน้าได้นะครับก็พักเข่าพักขากันได้เนาะสำหรับพี่ๆนะครับ นี่ เตือนให้เอามือจับพวงมาลัยนะคือเขียนเอาปล่อยมามือเดียวเขาก็เตือนว่ะ เนี่ยล็อกไปได้เนียนๆเลย เพิ่มความเร็วสักนิดนึง ไปที่ระดับแบบ 70ตอนนี้ 80 ครับ ลองดูนะตรงนี้เห็นไหมล็อกต่อไปเนียนๆนะครับดึงยังไงก็ไม่ออก ดึงยังไงก็ไม่ออก นี่ ดูสิ อ่ะ เตือนแล้วเพราะผมโลกไม่ยอมมองแล้วก็ เหมือนขาดสมาธินะครับเขาจะแจ้งเตือนให้เราแบบไปพักไหมพี่อะไรอย่างนี้อ่ะลงโค้งตรงนี้ครับชะลอตามคันข้างหน้าไปเลยขออนุญาตประคองไปนะครับเพื่อความปลอดภัย ถือว่าเป็นโค้งที่ลงยากนะแต่ว่า นี่ผมแค่ประคองไว้เฉยไม่ให้มันเตือนนะ ความเจ๋งของเขาคือพอมันเป็นโค้งครับเขาจะเตือนให้เราเอามือจับพวงมาลัยเลยทันทีเนี่ย ล็อกลงมาได้เนียนมากๆความเร็วแบบ 60-70 แบบเมื่อกี้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไปขวาครับอ่ะขออนุญาตออกจากตัว Adaptive Cruise Control นะครับขับกันต่อตรงนี้ครับเต็มคันเร่งเข้าไป โค้งซ้ายนะฮะ100ครับตรงนี้ ก็จะโยนโยนหน่อยนะแต่ไม่แย่เลย คนนั่งหลังยังไม่ทันได้รู้สึกอะไรนะครับไปแบบเนียนๆได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยสำหรับ setting รถที่แบบ เน้นการนั่งสบายและขับมั่นใจ ซ้ายตรงนี้อีกทีครับ โอ้โหเป็นไง นุ่มนวลได้นะครับเวลาเข้าโค้งยาวๆเนี่ยก็ให้ความมั่นใจที่ดีเลยนะตัว Ford Everest Sport แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบรถโครงๆนุ่มๆอ่ะก็ไปอัปเกรดไปทำกันได้นะครับเพราะว่าพอมันมีความนุ่มเข้ามาแน่นอนเวลาต่อให้เข้าโค้งเป็นโค้งเดียวเราก็ยังรู้สึกว่าบางช่วงนะครับถ้าแบบแก้พวงมาลัยในโค้งอ่ะ body ด้านบนมันยังมีอาการวูบไหวอยู่นิดหน่อยเหมือนกันลองดูซ้ายตรงนี้นะครับเหยียบไปครับที่ความเร็ว 90 ครับซ้ายครับ เห็นปะ ข้างบนจะวูบไหวนิดนึงแต่ไม่แย่เลยขวาตรงนี้ครับความเร็วเท่าเดิมครับ90ไปครับ ช่วงล่างคือแบบเก็บตัวดีมากนะแต่ก็ยังแบบมีความนุ่มนวลอยู่เหมือนช่วงด้านบนนะครับนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการซับแรงที่นุ่มๆแล้วที่เหลือมันแบบแน่นเลยอ่ะ สายตรงนี้อีกทีนะครับความเร็ว101ไปครับ ดูดิ แซงต่อเนื่องสบายเลยแบบนี้ขวาครับ นี่แต่มันจะวูบไหวนิดนึงทุกคนเห็นอาการรถไหม ถ้าโยนแรงๆมันจะวูบไหวนิดนึงแต่ในการใช้งานทั่วไปปกติเนาะเมื่อสักครู่ลองแบบช้าๆแล้วเราลองแบบสักความเร็ว101แบบเนียนๆครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะดีมากๆขวาแบบเร็วๆเลย3 2ไปวับ ความเร็ว100ครับ แบบเมื่อกี้ ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับรถในกลุ่มที่เป็น body on frame นะครับเทอร่าอาจจะแน่นกว่าถ้าคนชอบช่วงล่างแน่นๆเทอร่าอาจจะแน่นกว่าในการเดินทางไกลอาจจะสบายกว่านะครับแต่ Ford เขาได้นุ่มส่วน Fortuner เนี่ยก็ต้องบอกว่า GR เท่านั้นนะครับที่ช่วงล่างจะตอบโจทย์ทั้งขับมันแล้วก็โดยสารสบายด้วย ในขณะที่ MU-X เนี่ยช่วงล่าง โยนโคลงเยอะวูบไหวเยอะเลยเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆถ้าอยากได้รถนุ่มๆเหมือนอยากนั่งเรือก็ MU-X ได้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบรถที่ช่วงล่างเป็นเรือโคลงๆอ่ะ MU-X จะไม่ตอบโจทย์ การจราจรเยอะนะครับแล้วก็ไหลกันไปเรื่อยๆนะ ดูเรื่องการเก็บเสียงด้านข้างด้านบนนะครับด้วยความที่บอดี้ใหญ่ขับสัก100เนี่ยเราก็จะเริ่มได้ยินเสียงลมนิดหน่อยแล้วนะ เหยียบเติมเข้าไปครับปื๊ดเสียงดีเซลเข้ามา ผมว่าเสียงเขาอะไม่ได้แย่เลยนะ การเก็บเสียงอะนะครับ90เหยียบอีกทีนึง เสียง 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยไม่ได้ดังเลยแม้ว่าจะเป็นการเหยียบเร่งแซงก็ตามนะครับแต่ว่า เรื่องความแรงเนี่ยก็ต้องยอมรับก็ต้องทำใจกันนะว่ามันไม่ได้แรงมากมายอะไรเลยเหยียบอีกทีนะครับ สักพักหนึ่งเลยกว่าแรงบิดจะมานะครับ กับรถตรงนี้ครับ ถือว่ากลับรถได้ไวมากนะเหยียบออกเลยครับ เห็นไหมแรงไม่ค่อยมี แรงไม่ได้มาไวนะครับสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปเดินทางระหว่างเมืองไม่ได้เป็นคนที่แบบ ต้องการรถที่แรงมากๆอ่ะ ยังไงผมว่า Everest Sport 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวเนี่ย คือพอเพียงนะ120ครับลองฟังเสียงลมกัน120สำหรับรถ PPV นะครับ Body on Frame SUV เนี่ย ผมว่าเก็บเสียงดีนะอาจจะมีเสียงยางเข้ามาบ้างนะครับในคันนี้เนาะแล้วก็เสียงกระจกด้านข้างเนี่ยเยอะเพราะว่ากระจกด้านข้างของเขาอ่ะใหญ่ให้ทัศนวิสัยที่ดีมากความเร็ว120เมื่อสักครู่เนี้ยก็จะมีเสียงลมอยู่บ้างนะครับที่กระจกมุมด้านข้างนะแต่ในการใช้งานทั่วไปเนี่ยในกลุ่มรถ PPV ด้วยกันเนี่ยในกลุ่มรถ SUV Body on Frame ด้วยกันเนี่ย Everest ถือว่าเป็นรถที่เก็บเสียงดีมากนะครับรวมถึงเสียงเครื่องยนต์ด้วย ทั้งเสียงเครื่องยนต์นะครับเสียงผิวถนน ภาพรวมการเก็บเสียงนี่คือดีเลย เป็นรถสำหรับคนที่อยากได้ รถที่ใช้งานแบบคันเดียวจบของบ้านน่ะ อ๋อครับไปทำงานตอนเช้าเข้าเมืองรถติดๆนะครับก็มีพวงมาลัยที่มีน้ำหนักที่เบา control ได้ง่ายในวันหยุดไปเที่ยวห้างนะครับพวงมาลัยแบบนี้มันก็จะมีความคล่องตัวสูงในการใช้งานในเมืองในการเข้าจอด ในการเข้าออกช่องจอดต่างๆนะครับรวมถึงในการเดินทางเนี่ยถ้าคุณเป็นคนเดินทางเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องเร่งแซงไปให้ถึงจุดหมายแบบไวๆนะครับก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็น 2.0 bi-turbo เกียร์ 10 speed แบบเครื่องของ Wildtrak อะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณแบบโอ้ผมขับรถเร็วผมเป็นคนชอบรถแบบว่า performance นิดนึงอ่ะผมแบบ บางทีผมก็อยากจะเร่งแซงอ่ะอันนั้นคุณก็ต้องขยับจ่ายเงินเพิ่มไปเพื่อเอาตัว Wildtrak นะครับพวกตัว Titanium Plus อะไรพวกนี้ที่เป็น 2.0 Turbo คู่อ่ะ แต่บางทีหลายคนไม่ได้ต้องการแบบนั้นไงก็อยากได้รถแค่ขับใช้งานเรื่อยๆแบบนี้เดินทางต่างจังหวัดฉันก็ขับอยู่แค่นี้100 110 120นะครับเดินทางสบายๆเร่งแซงบ้างประปราย อาจจะลุ้นๆนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ได้แบบเร่งแซงอะไรบ่อย 2.0 Everest Sport ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับและได้ลองเรื่องของระบบ safety ไปแล้วนะว่ามันดีมากจริงๆการทำงานของระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยของ Ford เนี่ยมองในรถกลุ่มประเภทเดียวกันเนี่ย ผมให้ดีที่สุดเลยณตอนนี้ที่มีในบ้านเราไปครับเหยียบเร่งขึ้นไป ฟังเสียงเครื่องกันยาวๆนะ เงียบมากเสียงเครื่อง103ลมเริ่มมานะครับ103 104 104เริ่มบุบฟับบุบฟับแล้ว105ก็จะมีเสียงลมเข้าวูแหวกอากาศเข้ามาเพราะว่าด้วยหน้าของเขาเนาะดีไซน์ตัวรถมันต้านลมอยู่แล้วด้วยแต่ถ้าขับเร็วแบบเมื่อกี้เสียงลมขนาดเมื่อกี้เนี่ยผมถือว่าเก็บเสียงได้ดีมากนะเนี่ยเข้าโค้งไป120ครับ เนียนๆได้อยู่อาจจะไม่ใช่แบบมั่นใจที่สุด ไม่ได้แบบว่าช่วงล่างพวงมาลัย เข้าโค้งโหดๆได้แบบฝั่ง GR Sport นะแต่ 2.0 Sport คันนี้ผมว่าช่วงล่างพวงมาลัยแบบนี้ setting มาคือดีพอสำหรับการใช้งานเลยเนี่ย แซงเปลี่ยนเลนด้วยเข้าโค้งมันไง ขับแบบเดิมๆออกจากโรงงานผมว่า Ford Everest Sport 2.0 คันนี้นะครับน่าจะเป็นตัวจบสำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่นะ สำหรับคนที่นะครับอยากได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่บางทีแบบว่า เผื่อด้านหลังใช่ไหมเพราะคนไทยชอบใช้รถที่เป็นรถครอบครัวดีเซล Body on Frame แบบนี้ ถ้ามองในเรื่องความแรงอ่ะ 2.0 คันนี้ อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ผมว่าในความกระฉับกระเฉง ในการส่งกำลังของเครื่องยนต์ของชุดเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดของเขาอ่ะ เคียนให้ว่า ดีกว่า 1.9 MU-X ดีกว่า 2.4 ของ Fortuner ด้วยนะ 2.4 Fortuner เนี่ยคืออืดมากนะ กว่าจะ120กว่าจะผ่าน120ไป103 104ได้เนี่ยคือแบบโอ้โห ไม่ถึงสักที แต่ว่า 2.0 ของ Ford เนี่ย เคนเคยชมตั้งแต่ตัว Ranger Sport แล้วอะว่าแบบเออว่ะ มันไหลดีอะ มันไหลดีนะ มันไหลดีกว่า 2.4 ของ Revo ที่เคนใช้อยู่ซะอีก แต่แน่นอนครับว่าของ Ford เนี่ย ตัวขุมกำลังเครื่องยนต์เขาอะเขาเซตมาแบบว่าส่งกำลังเนียนๆ แน่นๆ นะ มันจะไม่ได้แบบดันพุ่งตอนแรกเหมือนแบบของฝั่ง Toyota แต่ของ Ford เนี่ยมาแน่นๆ เนียนๆ แต่มาต่อเนื่องเหยียบตรงนี้ครับ เมื่อกี้ 60 นะ ตอนนี้ 90 100 นะครับ เข้าโค้งตรงนี้ไป ไม่ถอนเลย 110 120 แกว่งๆ นิดหน่อย 103 เข้าโค้งแบบไม่ถอนคันเร่งเลยนะเมื่อสักครู่ มาได้เรื่อยๆ มาได้เรื่อยๆ แต่ว่าจะช้าหน่อย เครื่องผมได้เท่านี้ พี่ๆ ใจเย็นๆเนี่ยครับ แต่การใช้งานทั่วไป จบเลยดีเลย เอาล่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford Everest Sport นะ ใครที่อยากดูว่าขับใช้งานในเมืองกินน้ำมันแค่ไหนเนี่ยก็ชมกันได้ในอีกคลิปหนึ่งที่เป็นสุขุมวิท Challenge นะครับ คลิปนี้เนี่ยเค reset ก่อนขับเนาะมีจอดติดไฟแดงเนี่ยช่วงจอดเนี่ยน่าจะมีประมาณ 10-15 นาที ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โลลิตรนะ ซึ่งถือว่าน่าจะกินกว่าปกติ แล้วก็เหยียบเหยียบย่ำย่ำแช่แช่จุ่มจุ่มขับเรื่อยๆมาประมาณนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลือง อยากรู้ขับในเมืองโหดๆรถติดๆเป็นยังไง ไปชมกันได้อีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ